หมดตู้ครับ ขอบคุณครับโอ้โหนี่คือมารายงานนะครับว่าใครรอดชีวิตแล้วบ้างนะครับผู้รอดชีวิตก็รอดไปนะครับที่ยังเป็นหนึ่งในผู้ที่ประสบภัยอยู่นะฮะยังไม่มีใครมาช่วยพี่ได้นะครับ อิลิเซียมจ๋าไปกี่โลไปเท่าไหร่ละ กดให้เห็นเลยนะเฮ้ยได้3ขั้นแล้วอ่ะมันไปถึงขั้นที่บวกค่า status แล้วอ่ะ กด1กด2ขาด2ตัว นี่กด2อันนี้กด3ได้ defense มา23แน่ขาดอีก2ตัว เฮ้ย ไม้ครบ อย่างนี้ก็ไม้ครบ ไหนๆอิลิเซียมอยู่หน้านี้ใช่ไหมอ่ะดูเฮ้ยเราไม่ได้คุยเรื่องของ skill อิลิเซียมใช่ไหมใช้โอกาสนี้เลยนะครับคุยเรื่องอิลิเซียมนิดหนึ่ง นี่คืออิลิเซียมนะครับ หล่อไหม คือถ้าทำหน้าบึ้งหน่อยแล้วก็เอาปอยผมสีแดงออกนะ
เอ้ย
พี่จะเข้าใจนะว่าเนี่ย Executor เอาปอยแดงออก
เฟิร์สไอ้เหี้ย
ใส่วงแหวนข้างบนนะแล้วก็ถือปืนถือลูกซอง
อะไรวะ
ดูนี่
มันจะเป็น Executor มันวาดคล้ายกันมากแต่ว่าอิลิเซียมจะยิ้ม Executor จะหน้าบึ้งหน้าเฉยๆนะครับ
ไม่ให้กูหัวร้อนได้ไงวะ
น้องเกรียงไกรนะครับดูไหนเข้ามาได้
โอ้โห
W ไหมครับ